สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาแนะแนวสัญจรกันค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่
สามโคกปทุมธานีครับผมเออปรบมือหน่อยครับ
เอ โรงเรียนค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมคะพี่แบ๊ก
โรงเรียนใหญ่มากโหเข้ามาทีแรกนี่ตกตะลึงมากเลยนะ นึกว่าหอคอยบังคับการบินนะโห
ใช่ค่ะ โอ้โห และเราเชื่อว่านะคะ วันนี้นะคะ เราจะพานักเรียนจากโรงเรียนนี้กลับไปคณะบริหารธุรกิจของเราได้อย่างแน่นอนอ่า
ได้อย่าง ได้เยอะด้วยผมบอกเลย เอ๊ะตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าข้างในนี่เขาจัดกิจกรรมกันนะเห็นเสียงดนตรีนี่
ใช่แล้วค่ะเราได้ยินเสียงดนตรีด้วยนะคะ
นะดังกระฉ่อนมากเลยนะ
งั้นเราไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่าไหมคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ได้ครับผมเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะ ไปกันเลยไปครับเดินไปเลยครับ
รู้จักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักจากไหนคะ
รู้จักจากในอินเทอร์เน็ตครับ
อ๋อ รู้จักจากในอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ แล้วแวะไปที่บูธของพี่หรือยัง
กำลังมาแล้วครับ
โอเคค่ะ บูธของพี่อ่ะมันมีทั้งของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็มีสาขาให้เลือกเยอะแยะด้วย ถ้ายังไงเดี๋ยวแวะไปดูได้นะคะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ รู้จักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไหมคะ
รู้จักค่ะ
แล้วเคยได้ยินชื่อนี้จากไหนเอ่ย
พี่เคยเรียน
อ๋อ พี่พี่เรียนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วแวะไปบูธพี่มาหรือยัง
ยัง
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้แวะไปบูธพี่นะ มันจะมีเอ่อสาขาให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็แต่ละสาขาตอบโจทย์อาชีพของน้องๆในอนาคตแน่นอน แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยนะ นี่ฮาว
你好
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
นะคะ
รู้จักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่า รู้จักด้วย เคยได้ยินชื่อจากไหนคะ
ก็เวลามีมาแนะนำที่โรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ มีมาแนะนำที่โรงเรียน แล้วถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้เข้ามาเรียนที่มหาลัยของเรานะคะ สนใจคณะอะไรเอ่ย
คณะบริหารธุรกิจ
อ่า สนใจคณะบริหารธุรกิจด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้จักมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครไหมคะ
รู้จักค่ะ
อ่า รู้จักด้วยนะคะ รู้จักจากไหนคะ
ตามเฟซบุ๊กค่ะ
รู้จักตาม เฟซบุ๊ก ของเรานี่เอง แล้วสนใจคณะอะไรอยู่คะ
บริหารธุรกิจค่ะ
สนใจคณะบริหารธุรกิจ ซึ่งมหาวิทยาลัยพี่มีนะคะ เดี๋ยวยังไงแวะไปบูธของเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมอ่าชื่อพี่แบงค์นะครับผมมาจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
อ่าวันนี้พี่แบงค์ก็พาพี่แบงค์ไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาคนเดียวครับผมวันนี้มากันเยอะเลยนะครับ
อ่าวันนี้ก็เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนักศึกษาเยอะมากครับผมวันนี้นักเรียนเยอะมากเลย
อ่า
นะไม่ใช่มีแค่ม หก อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็มีทั้งม สี่ ม ห้า ม หก เลยนะถือว่าเป็นการให้เด็กเตรียมความพร้อมเนาะวันนี้เราก็ขนทัพกันมาเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้มาคณะเดียวนะครับ เรามีคณะอื่นมาด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ก็ของรางวัลเราก็พกมาเต็มเลยนะครับวันนี้
โอเควันนี้เราก็พกทั้งของรางวัลนะคะแล้วก็พกความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่วันนี้จะมามอบแล้วก็มาเชิญชวนนักเรียนโรงเรียนสามโคกของเราให้ไปศึกษาต่อนะคะที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะคณะบริหารธุรกิจของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ ราชมงคลพระนครของเรานะครับ ครับ